สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ Squid Course เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงฝึกทำข้อสอบ TOEIC Part Reading Part 5 Incomplete Sentence กันเหมือนเดิม อยากฝึกทำ part ไหนแนะนำกันเข้ามาได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาฝึกทำไปพร้อมๆกัน อ่ะ เรามาเริ่มข้อแรกของวันนี้กันเลย Please let me know if you have any dot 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 questions. โปรดแจ้งให้ฉันทราบถ้าคุณมีจุดๆคำถาม มันก็ควรจะจบได้แล้วป่ะ แต่ว่ามันมีอะไรสักอย่างอะมาอยู่ก่อนหน้าคำถาม ซึ่งต้องเป็น adjective แน่นอน แต่ว่าเป็น adjective ตัวไหนเรามาดูกันนะ farther ตัวนี้เป็น adjective ได้แปลว่าไกลกว่า ซึ่งอาจจะหมายความว่ามีคำถามมากกว่าเดิม หรือมีคำถามเพิ่มเติม อะไรอย่างนี้ใช่ไหม Farther questions if you have further questions ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม ใช้ตัวนี้ได้ไหมไม่รู้ อ่ะ ข้อ B further เพิ่มเติม ใช้กับข้อมูลหรือคำถามเพิ่มเติม อ่ะ เหมือนจะเห็นเฉลยละ แต่เราไปดู options ถัดไปกัน latest แปลว่าล่าสุด ไม่ใช่อยู่แล้ว last คำถามสุดท้าย โปรดแจ้งให้ทราบถ้าเกิดคุณมีคำถามสุดท้าย อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยสำหรับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานอยู่แล้ว หรือว่าใช้อีเมลในการสื่อสารกับลูกค้าหรือในการทำงานอยู่แล้ว จะตอบข้อนี้ได้เร็ว Please let me know if you have any further questions ข้อ B เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็จะได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นกันวันนี้แล้วนะว่าถ้าเกิดเราตอบอีเมลใครสักคนอธิบายไปแล้วว่าเขาจะต้องทำ1 2 3 4 แต่เราอยากจะแบบ be nice อะเราอยากจะเป็นคนดีอะเราอยากจะเสนอเขาว่าเออถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอะติดต่อเข้ามานะ บอกฉันได้นะ ก็คือใช้ประโยคนี้ได้เลยว่า please let me know if you have any further questions โอเคไหมโอเค ข้อถัดไป The company was able to dot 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 a new deal with its largest supplier. บริษัทสามารถทำอะไรสักอย่างกับข้อตกลงใหม่กับ supplier ที่ใหญ่ที่สุด หลัง to แน่นอนต้องเป็น verb options ของเรามี verb กี่ข้อ ตัวเลือกของเราข้อไหนเป็น verb บ้าง negotiate verb แน่นอนแปลว่าเจรจา something negotiate something หรือว่าจะข้อ B อ่ะเอ้ยข้อนี้ต้องเป็น verb นะทุกคนขอโทษ แปลว่าเจรจา negotiate with กับ someone negotiate ถ้าตามด้วย with จะแปลว่าเจรจากับ someone มันต้องเป็น verb อะทุกคนขอโทษมาก ๆ เลย มันต้องเป็น verb ไม่ใช่คำนามนะ ข้อนี้ ข้อ C เนี่ยคำนามแน่นอน แปลว่าการเจรจา และข้อ D แปลว่าสามารถเจรจาได้ ข้อนี้ตัดข้อ C กับข้อ D ออกได้เลย เพราะมันไม่ใช่ verb ถูกไหมเหลือ verb แค่ negotiate กับ negotiate with ทีนี้เราจะใช้อะไรระหว่าง negotiate กับ negotiate with เราอธิบายวิธีการจำมาแล้ว negotiate ตามด้วยคำนามได้เลย negotiate something ข้อนี้ negotiate a new deal เป็นคำนามไหมคำนามถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A negotiate a new deal แต่ถ้าคุณจะใช้ negotiate with ตรงนี้ต้องเป็นคำนามเหมือนกัน แต่ต้องเป็นคน negotiate with someone ใครก็ได้ที่เป็นคนที่ไม่ใช่ something ที่ไม่ใช่สิ่งของ โอเคไหมข้อนี้ตอบข้อ A negotiate a deal เจรจาต่อรองข้อตกลง ไม่ต้องมี with เพราะว่ามันมีกรรมของมันอยู่แล้วนะ Alright ข้อถัดไป By the time we arrived, the meeting dot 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 already ตอนที่เรามาถึงการประชุม จุดๆไปแล้ว เป็นการพูดถึงสองเหตุการณ์ในอดีตถูกไหมรู้ได้ไงว่าเป็นสองเหตุการณ์ในอดีต ก็เนี่ย ไอ้ clause แรกเนี่ย arrived รูปอดีตชัดๆเลย และ clause หลังเนี่ย already ก็อดีตอีก เพราะฉะนั้นพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ มีอันนึงเกิดก่อน มีอันนึงเกิดหลัง ทีนี้โครงสร้างมันเป็นยังไง โครงสร้างของมัน เหตุการณ์ที่เกิดทีหลังเราจะใช้ past simple เหตุการณ์ที่เกิดก่อนเราจะใช้ past perfect อันนี้เราพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันดันมีสองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นเหตุเป็นผลกัน By the time we arrive, the meeting dot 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 already อันไหนต้องเกิดขึ้นก่อน ระหว่างการประชุมจบกับการที่เรามาถึง แน่นอนการประชุมต้องจบก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือประโยคนี้ตอนที่เรามาถึงเนี่ยการประชุมได้สิ้นสุดลงแล้ว ทีนี้โครงสร้างของมัน by the time ตามด้วย past simple ตามด้วย past perfect รูปไหนเป็น past perfect ใน options ของเรา ตอบข้อ A had started by the time เป็นตัวบ่งชี้ว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีต By the time I arrived, she had left อันนี้เป็นตัวอย่าง เมื่อฉันมาถึง หล่อนก็ไปแล้ว หล่อนไปแล้วเกิดขึ้นก่อนใช่ไหม ใช้ past perfect ฉันมาถึงเกิดขึ้นที่หลังใช้ past simple อย่าหลงเอา present perfect มาใช้นะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงอดีตที่เกิดขึ้นไปหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอเคไหม ไม่งงนะ โอเค ข้อถัดไป We apologize for the inconvenience and appreciate your dot dot dot. เราขออภัยในความไม่สะดวก inconvenience และขอขอบคุณในความอะไรสักอย่างของคุณ Your ตามด้วยคำนาม ข้อไหนเป็นคำนาม ข้อไหนเป็นคำนาม patient patient ก็เป็นนามนี่ แต่แปลว่าคนไข้นะ โอ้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  sorry sorry แต่แปลว่าคนไข้นะ เราขออภัยในความไม่สะดวกและขอขอบคุณในคนไข้ของคุณ ไม่ใช่แน่นอน ตัดทิ้งไปได้เลย patience ความอดทน patiently อย่างอดทน patiency ภาษาอะไรอ่ะ ไม่มีนะ ภาษาอังกฤษไม่มีคำว่า patiency นะ ข้อนี้ตอบคำว่า patience ขออภัยในความไม่สะดวกแล้วก็ขอขอบคุณในความอดทนของคุณด้วยนะจ๊ะ โอเค ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ The product is available dot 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 all major retailers. สินค้าพร้อมวางจำหน่าย จุดๆร้านค้ารายใหญ่ทั้งหมด มาอีกแล้ว preposition น่าคุ้นตลอด แต่จะใช้ถูกไหมอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ในข้อนี้นะ at ก่อนหน้านี้เราเรียนกันว่า at มันจะบอก time บอกสถานที่บอกเวลาเฉพาะเจาะจงใช่ไหมแต่เมื่อเราพูดถึงสถานที่ at จะใช้กับจุดหรือสถานที่ที่มันเฉพาะเจาะจงหนึ่งที่ไปเลยที่จุดหนึ่งไปเลย เช่น at the store โอเคไหม In a shop ในสถานที่ปิด across เป็น preposition ใช้กับแปลว่าไปทั่วเลยอะไปทั่วเลยแบบทั่วประเทศ ทั่วเมืองทั่วอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมเราจะใช้คำว่า across ถ้าพูดถึงสถานที่นะ on ถ้าไม่ใช้กับวัน เราจะใช้กับพื้นผิวหรือบนแพลตฟอร์ม เช่น on the website ข้อนี้สินค้าจะมีวางจำหน่าย at in across หรือ on across มีวางจำหน่ายกระจายอยู่ในหลายร้านค้ารายใหญ่ across ใช้เมื่อต้องการสื่ออะไรบางอย่างกระจายอยู่ทั่วไปหรือครอบคลุมพื้นที่หลายจุด ไม่ใช่ช็อปช็อปเดียวเท่านั้น เช่น across the country หรือ across all stores อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ โอเคไหมทุกคนขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe Squid Course นะ ขอบคุณมาก ๆ เลย จะพยายามหาเวลามาทำคลิปแล้วก็มาฝึกทำข้อสอบไปกับทุกคนทุก ๆ วันเลย แต่เขาจะขอแจ้งล่วงหน้าว่า2อาทิตย์ข้างหน้าต้นเดือนเมษาอาจจะไม่ค่อยมีคลิปออกมาฝึกทำข้อสอบเท่าไหร่ เพราะว่ามีภารกิจไปทำงานที่ต่างประเทศนะทุกคน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ กลับมาจะรีบทำคลิปฝึกทำข้อสอบชดเชยแน่นอน ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เจอกัน บ๊ายบาย